ทุกคนครับอุบัติเหตุทางท้องถนนนั้นเกิดขึ้นบ่อยครั้งครับที่เป็นข่าวให้เห็นกันล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นกับทีมรถตู้ของนักร้องลูกทุ่งดังอย่างแคทอารียาเจ้าของเพลงดังอย่างป๋าเมียมาเลยที่ประสานงากับรถน้ำแข็งพังยับขณะเดินทางจากจังหวัดสกลนครไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดชลบุรีเหตุการณ์เป็นอย่างไรครับติดตามกับคมบันเทิงครับเรียกว่าทำเอาแฟนๆนั้นเป็นห่วงอย่างมากนะฮะหลังรถตู้ทีมงานของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแคทอารียาจากค่ายกีตาร์เรคคอร์ดเจ้าของเพลงดังป๋าเมียมาเลยประสานงากับรถน้ำแข็งพังยับครับซึ่งมีผู้บาดเจ็บจำนวนสามรายฮะโดยเมื่อเวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับสมาคมกู้ภัยสว่างพังโคนเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถตู้ชนประสานงากับรถน้ำแข็งบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบ้านหนองโจดตำบลไฮย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนั่นเองครับซึ่งที่เกิดเหตุนั้นนะฮะพบว่ารถตู้คันดังกล่าวเนี่ยหน้านั้นยุบพังยับมีคนขับภายในร้องโอดโอยตลอดเวลาครับนอกจากนั้นเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายกู้ภัยนั้นใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับนำอุปกรณ์ตัดถ่างงัดผู้บาดเจ็บออกมาจากรถตู้ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพังโคนให้แพทย์นั้นดำเนินการรักษาสำหรับรถตู้คันดังกล่าวที่ประสบอุบัติเหตุนั้นนะฮะทราบว่าเป็นรถตู้ทีมงานนักแสดงนักร้องชื่อดังอย่างแคทอารียาขณะที่กำลังเดินทางจากจังหวัดสกลนครไปแสดงคอนเสิร์ตต่อที่จังหวัดชลบุรีครับโดยก่อนเกิดเหตุนั้นนะครับมีฝนตกหนักตลอดคาดการณ์ว่าเหตุฝนตกหนักดังกล่าวนั้นได้บดบังทัศนวิสัยและก็ถนนลื่นจึงทำให้รถตู้คันดังกล่าวนั้นประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถส่งน้ำแข็งนั่นเองครับด้านนักร้องสาวแคทอารียาซึ่งนั่งรถตู้อีกคันตามหลังมาเล่าครับว่าขณะเกิดเหตุนั้นรู้สึกตกใจมากสงสารและก็เป็นห่วงมากรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยมาช่วยตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางโรงพยาบาลพังโคนทุกคนปลอดภัยแล้วค่ะขอบคุณศูนย์กู้ภัยสว่างพังโคนและก็โรงพยาบาลพังโคนมากๆที่ช่วยเหลือและขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ห่วงและก็ส่งกำลังใจมาให้ขอให้ทุกคนนั้นขับขี่ปลอดภัยทุกคนนะคะช่วงนี้หน้าฝนต้องระมัดระวังอย่างพิเศษขอบคุณไปด้วยนะฮะสำหรับภาพจากสมาคมกู้ภัยพังโคนจังหวัดสกลนคร
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ